รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
กระทรวงพาณิชย์ยกทัพสินค้าราคาประหยัดจัดธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดอุบลราชธานี ระหว่างวันที่ 3-5 พฤศจิกายน 2568 ณ ตลาดเจริญศรี อำเภอวารินชำราบ นำสินค้าอุปโภคบริโภค ลดสูงสุด 60% สินค้าไฮไลท์ทั้งไข่ไก่ น้ำตาลทราย น้ำมันปาล์ม ข้าวหอมมะลิ สินค้าชุมชนในจังหวัดอุบลราชธานี มาจำหน่ายในราคาพิเศษสุดเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพแก่พี่น้องประชาชน รวมทั้งส่งเสริมสินค้าผู้ประกอบการในพื้นที่
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับนำสินค้าจากโรงงานโดยตรงมาให้ผู้บริโภค ซึ่งราคาก็ถูกกว่าราคาปกตินะครับ ก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี ช่วยประหยัดนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่มีทั้งมาชิมมาชมมาช็อปได้นะครับ เรามีสินค้าหลากหลายประเภทนะเครื่องใช้อุปโภคบริโภค แล้วก็อาหารก็มีที่นี่ครับ
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์มุ่งขับเคลื่อนภารกิจให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางเศรษฐกิจโดยเร็ว พร้อมดูแลค่าครองชีพประชาชนอย่างเป็นธรรม